สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อพัฒนาครับผม สิพามาเบิ่งพี่น้องเพิ่นพัฒนาอ่าซุ้มประตูครับ อ่าพี่น้องไป เบิ่งกันครับเขาพัฒนากันแล้วครับ มื้อนี้ครับ ใกล้ที่เข้าสากกันเนาะครับเนาะ ใกล้ที่เข้าสากแล้วก็เลย มาพัฒนาหมู่บ้านนะครับเส้นทาง ทางเข้าบ้าน ครับผม ไปเบิ่งเลยครับ อ่าครับผมเออ มื้อนี้ก็ขึ้นขึ้นมาตีนเขาแล้วครับพวกเราขึ้นมาตีนเขาแล้วครับ ปูนพระอาจารย์เพิ่นก็มานำครับ ทางวัดครับ มาเป็นใน ไอ้กำลังใจให้ชาวบ้านเฮาครับ ตัดตัดหญ้าออกจากไอ้ต้นพะยุงครับผม พัฒนาครับ ตัดหญ้าออกจากต้นพะยุงอ่าครับ โอ้ครับ เออเมื่อเมื่อเมื่อเลยเฮาแน่นอนครับ ครับผมต้นพะยุงพี่น้อง ครับ นี่ครับเนี่ยต้นพะยุง ผู้เฒ่าผู้แก่ก็มาหลายครับ หลายคนเลย โอ้นะครับเขา มันมันทางทางขึ้นเขานะครับ ทางขึ้นเขา เป็นครับ มาหลายครับกลุ่มหนึ่งก็อยู่ทางใต้หน้าพี่น้อง กลุ่มหนึ่งก็อยู่ทางใต้ โอ้นะครับ ครับผม ผู้เฒ่าผู้แก่ มาเป็นกำลังใจให้ ครับ ผู้หนุ่มเพิ่นพากันตัดทวนทวนนะครับ ขอบคุณครับ
แต่ละปีเขาส่ง
สวัสดีครับพระอาจารย์ครับผมอ่าแล้วแล้วจากนี้เราสิไปต่อใส่ครับนี่
ไปพุ่นแล้วไปทั้งล่างน้องนกกระปวดครับพุ่นละ
ครับยังยังยังอีกหลายหม่องอยู่แม่นบ่ครับ
ยังยังในวัดนำ
ครับอืม พัฒนาไอ้ประมาณไอ้จักมือพัฒนาที่หนึ่งครับผม
เดือนหนึ่งเด้อ
ครับเดือนหนึ่งเนาะ
เดือนหนึ่งพัฒนาเทื่อหนึ่งบัดนี้
ครับครับอืมทุกเดือนแม่นบ่ครับ
แม่นแม่นแม่น
ครับอืมอ่าบัดนี้ก็แล้วแล้วหมดแล้วก็สิ แยกย้ายดีเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นแม่นย้ายกัน
ครับ ครับเอาละครับเนาะพี่น้องเนาะอันสัมภาษณ์พระอาจารย์ซ้ำนี่แหละครับผม มันยังเหลืออีกหลายครับเดี๋ยวไปต่ออีกครับยังไม่ทันแล้วครับผม
เอา เอาเอาสาธุสาธุ
ขอบคุณครับ ครับ ครับ ครับพี่น้อง เอ่อ ชาวบ้านครับ ทางทางวัดทางผู้ใหญ่ผู้ช่วยนะครับเนาะ เป็นไดเขาลองชาวบ้านให้มา อัน พัฒนาทางเขาบ้านซอยนะครับ ครับผม เพื่อ อ่าความ สะอาดเรียบร้อยใน มือ งานเนาะครับเนาะ พัฒนาทุกทุกเดือนนะครับ ครับชาวบ้านเนาะพัฒนาทุกเดือน ทางผู้ใหญ่ทางวัดร่วมกันเนาะครับเนาะ ให้มีการพัฒนาหมู่บ้านทุกเดือนครับ เป็นหมู่บ้านสินหาครับผม อ่า พี่น้องมาหลายครับมาหลาย หน้าหลายตาอยู่ครับผม พูนไกลๆพุ่นกับแมนครับ ไกลๆพุ่นกับแมน ครับ เพิ่นประดับหน้าพี่น้องประดับงามๆครับ ครับอ่าพ่อใหญ่ไปหน้ากับมาตัวนี้เนาะ โอ้ครับพ่อใหญ่ไปหน้ากับมาครับทีมงานไอ้ ไอ้ ดูแลอันพ่อใหญ่นะครับเออใหญ่กว่าหมู่ล่ะในเขตนี้ครับ <laughs> ตำแหน่งเพิ่นนะครับ โอ้โอเคครับเออซอยกันเนาะครับเนาะ นี่แหละครับเป็นอยู่หน้าเนาะใหญ่ไปหน้าเป็นอยู่หน้าครับ เดี๋ยวก็ อ่าเสร็จแล้วก็สิพาไปกินข้าวเที่ยงตัวเนาะครับเนาะเบิ่งล่ะ อ้าว มื้อหนึ่งก็มานะครับเนาะ โอ้เมื่อเมื่อนี้คุณคุณปู่มาส่งคุณย่าบ่โอ้บ่แม่นว้ายก็เดือโอ้ยครับครับครับบ่แม่นบ่แม่นครับ <laughs> บ่ผิด
รู้จักตาหนูอยู่ไม่ใช่บอกบอกรู้จักอยู่ไปส่งหนูหน่อยบ่มันก็ไปต้องขับรถไปส่งมัน
ครับครับ เบิ่งอัน ทหาร ทหารเก่าเพิ่นก็มาดูแลครับผม เอ่อตัดได้จักจักเส้นแล้วครับเนี่ย
โอ้ยนี่แหละแต่งพุ่มดอกไม้เนี่ย
อ๋อครับเออแม่นครับอัน ไอ้ยายเพิ่นมักไอ้แต่งดอกไม้นะครับเนาะเพิ่นเพิ่นมักแต่งสวนแต่งหยังเนาะครับเนาะ งามงามครับอืม เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อพูน ครับ เต็มทางใหญ่พุ่นครับ ใช่ล่ะ เฮ็ดหยังเนาะคุณปู่เนาะ
บ่เห็นหง
โอ
เคลียร์หาหญ้า
้ อ่าคุณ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 อันปู่แก่แล้วเนาะเอออย่าย่ามองไม่เห็น <laughs> ครับผมครับครับ
มองแต่ยายย่ามองไม่เห็น
ขอบคุณครับ โอ้พี่น้องเต็มทางเลยครับ พี่น้องเขามาเต็มอาญาเลยมากหน้าหลายตาครับ คนรอเพิ่นกับมานะครับพูนใส่แว่นดำมาแล้วใส่แว่นดำมาแล้ว ครับมาเร็วๆมาเร็วๆ มาเร็วๆ ขอบกู สิแล้วยังครับนี่สิแล้วยังนี่ เหลือหลายบ่
ไปเบิ่งเอา
ครับเออเบิ่งเอาเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งเอา <laughs> เอายิ้มยิ้มก่อนครับยิ้มก่อนยิ้มก่อน <laughs> ครับ ครับหน้าโครงการปลูกป่านะครับเนาะ ของหมู่บ้านหนองเรือเฮาครับผม งามครับ แม่โอ้แม่ผู้ช่วยไปไหนเนาะ โอ้ว่าไงครับแม่ผู้ช่วยเขาไปใส่หน่อยเนาะคุณไปแล้วครับไปแล้ว โอ้ปูแล้วเราบอกทั้งหมดครับ
ทดสอบครับ
อ๋อครับเดี๋ยวน้อยๆเนาะ ครับครับผม ครับ พี่น้องอ่า ลงสาแล้วครับลงสาแล้ว ครับ ลงลงสาแล้วทำความสะอาดสระสระหลวงครับสระในหมู่บ้านนะครับเนาะเพื่อจะได้ อัน เอ่อให้มันสะอาดสะอ้านนะครับ ผู้เฒ่าเพิ่นก็มาเต็ม แปลนแล้วครับเริ่มแปลนแล้ว เริ่มแปลนแล้วคน ครับ สิปลูกดอกไม้ปลูกหยังนะครับต่อไปสิบ่ได้หกนะครับ นี่สระหลวงครับชาวบ้านเขาก็ใส่น้ำตัวนี้แหละครับ ไปใน ครัวเรือน ครอบครัว เป็น มีหอดปลาครับปลาคอใหญ่เต็มอยู่ครับ คอใหญ่ ครับผม พ่อแม่พี่น้องครับเสร็จจากไอ้ในหมู่บ้านแล้วครับผมก็เลยมาตัดหญ้าสระอยู่วัดแล้วครับบัดนี้ ครับผมมาพัฒนาในวัดครับผม อู้นครับใกล้สิแล้วแล้ว ถ้าวัดก็งามงาม มีสองสระครับกันกันนะครับพี่น้อง สมินะครับพี่น้องครับคลิปหน้าค่อยพบกันใหม่เด้อครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อาจารย์ติงต๊องนะครับขอบคุณครับผม